ว่าแล้วนะครับก็เอานกมาตัวหนึ่งนี่ นะครับนก นี่ นกจริงๆครับนกจริงๆเป็นนกเขาสีขาวนะครับดูสิครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ เป็นนกจริงๆนะครับ ใส่ ไว้ในกล่องนี้นะครับใส่ไว้เลยเวิร์กปิดแล้วครับปิดเรียบร้อยครับ นกอยู่ที่ไหนอยู่ในกล่อง คอยดูนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับ ให้ท่านได้ดูชัดๆนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น คอยดูนะครับจับตาดูดี ว่านกจะไปอยู่ที่ไหนหนึ่งสองสามเพียงนี่นกไปอยู่ที่ลูกโป่งแตกได้ยังไงครับ ไม่น่าเชื่อเลยขอเสียงปรบมือดังๆครับนี่ อ่าจับนกให้ด้วย อ่าอยู่ในกล่องนี้ ไม่มีนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีนกเลยแม้แต่สักตัวเดียว ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งครับนี่สุดยอดจริงๆนะครับ อ้าวต่อไป นะครับ คอยดูนะครับนี่คือ เป็นปล่องธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ ทั้งสามปล่องนี้ไม่มีอะไรนะครับเป็นปล่อง ธรรมดาเป็นกระบอกนะครับ นะครับยกให้ดูนะครับไม่มีอะไร ท่านอาจจะสงสัยนะครับว่ามีอะไรซ่อนอยู่ข้างในนะครับไม่มีนะครับ ให้ดูอีกทีนะครับไม่มีอะไรนะครับเห็นไหมไม่มีอะไรครับเป็นปล่องธรรมดาธรรมดา มองเห็นด้วยสายตาของท่านเองนะครับอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ เมื่อสักครู่นี้โชว์ให้ดูแล้วนะครับว่าเป็นปล่องธรรมดาไม่มีอะไร เอาผ้าคลุมไว้ทำยังไงต่อไปครับ เสกโอเพียงเพียง อะไรจะเกิดขึ้น หนึ่งสองสามนี่เป็นร่มขึ้นมาแล้วครับเมื่อสักครู่นี้เราก็ ดูแล้วครับว่าไม่มีอะไรนะครับ มีร่มอยู่ตั้งสองคันซ่อนอยู่ได้ยังไงเมื่อกี้เรามองไม่เห็น นี่ครับอ้าวสามคัน มีอีกไหม มีอีกนะครับนี่สี่คันเขาแล้ว เวิร์กมีอีกไหมเอามีอีกนะครับ นี่คือร่มนะครับคอยดูนะครับว่ามีอะไรอีกไหมยังมีอีกไหม ไม่มีแล้วครับ ท่านสงสัยว่าจะต้องซ่อนอยู่ข้างในหรือเปล่า ยกกระบอกให้ดูอีกทีดีกว่ามั้ง เออแน่ ก็สงสัยยกให้ดูครับนี่เห็นไหมไม่มีอะไรนะครับวางไว้อย่างนี้นะครับเวิร์กไม่มีอะไรนะครับ เอาวางข้างในดูชัดๆนะครับ ดูครับเป็นกล่องเปล่าไม่มีอะไรนะครับเออแล้วเมื่อกี้ร่มมันมาจากไหนดูครับเอามือล้วงไปให้ดูได้ครับไม่มีอะไรนะครับนี่ สวยงามมากเป็นศิลปะลีลาการแสดงนะครับนี่คือมายากลคณะน้องไอซ์ แมจิเชียน อ้าว น้องไอซ์เราดูซิมีอะไรไหมไม่มีอ่าเด็กโกหกไม่เป็น หนึ่งสองสามนี่มีอีกแล้วครับ บางท่านสงสัยครับว่าร่มทำไมมาได้เยอะแยะไม่ไม่ลูกไม่มีเออ เพียง เอาให้ลูกเสกบ้างทีนี้เสกขึ้นมาเลยลูกนี่ เออ เอาเอาลูกชายเสกขึ้นไปลูกวุ๊บนี่ โอ้โหสุดยอดจริงๆเอาเก่งกันทั้งพ่อทั้งลูกเออนี่เก่งมากๆนะครับ มีอีกไหม เวิร์ก ไม่มีแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้ว เพียงวุ๊บโอ้โหขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับ ไม่น่าเชื่อ นี่คือสัมผัสด้วยสายตาของท่านเองกรงถึงสี่ตัว และเป็นกรงใหญ่ นะครับนกสีขาว เปิดให้ดูอีกทีหนึ่งว่านกยังอยู่ไหมนี่ นะครับเห็นไหมครับนกอยู่ไหมครับ นกยังอยู่สี่ตัวนะครับ ปิดไปเหมือนเดิมนะครับ อ่านกยังอยู่ไหมอ้าวอยู่ เมื่อกี้ท่านก็เห็นแล้วนะครับว่ามีนกอยู่สี่ตัวในกรง อะไรจะเกิดขึ้น จุดนี้ห้ามกระพริบตา นะครับคอยดูครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น โอเพียง ทั้งกรง มีนกอยู่สี่ตัวอะไรจะเกิดขึ้นครับท่านที่เคารพ ลองดูครับวับ วับ ยกกรงขึ้นมาแล้วหนักมากหนักมากนี่มีนกสี่ตัวอยู่ในกรง ยกขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ยกขึ้นมาแล้วครับ ทั้งกรงทั้งนกตอนนี้ก็ถือออกมาตรงนี้ ท่าน ดูนะครับกรงนกอยู่ในมือ อะไรจะเกิดขึ้นท่านอย่ากระพริบตา แค่ ภายในเสี้ยววินาทีนกกับกรงก็หายไปแล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับ นี่คือสุดยอดมายากลจากน้องไอซ์มายากลและ ครับพบกับตัวจริงเสียงจริงขอเสียงปรบมือต้อนรับจ่าสิบเอกปรีชารวมอยู่
ดุไหมครับ อุตส่าห์ไปเรียนมาเพื่องานนี้เลยนะสำหรับท่านเจ้ากรมเสมียนตราครับอดีตนายที่ผมรักมากเลย นะครับ ท่านเจ้ากรมครับรองเท้าฝึกที่เราฝึกมาเนี่ยผมใช้เป็นประโยชน์นะฮะเอามาเล่นมายากลได้ครับ ครับก็ขอขอบพระคุณนะแล้วก็ ชุดนี้นะครับ ท่านพันเอกบุญเลิศเอ็มน้อยนะครับแล้วก็จ่าสิบสมศักดิ์ม่วงมณี ร้านครัวอร่อยจังนะครับแล้วก็พี่น้อง กองกลางโดยเฉพาะยานพาหนะนะครับได้ ช่วยกันยุผมให้มาช่วยเล่นให้นะครับสนใจติดต่อได้นะครับที่ฝ่ายยานพาหนะสุดยอดมายากลนะครับไอซ์ฟลาวเวอร์ขอกราบขอบคุณผู้บังคับบัญชาทุกท่านนะครับ
ขอเสียงปรบมือนะคะให้พี่ปรีชาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม